สวัสดีครับ พบกับผมช่างเอกจากเพจช่างโรงกลึง CNC Custom Parts วันนี้มาดูเรื่องของการวางแผนการทำงานนะครับ ว่าเรา ควรจะวางแผนกันยังไงในบางเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างของงานชิ้นนี้แล้วกัน งานชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นงานแผ่นกลมนะครับ ซึ่งจะต้องผ่านการกลึงมาก่อนนะครับ กลึงปาดหน้ากลึง เบ้าหน้ากลึงเบ้าหลังคว้านรู นะครับจากนั้นก็จะมาที่เครื่อง ซี เอ็น ซี Milling เพื่อที่จะทำการ กัดฟันด้านนอกกับกัดลวดลายด้านในนี่นะครับ ซึ่งในการทำงานเนี่ยนะครับ ตอนเมื่อก่อนนะครับ ในการทำงานเนี่ย การทำงานด้านนอกเนี่ยยุ่งยากมากมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายต่อชิ้นงานได้เลยคือ มันเกิดการเสียแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับสำหรับงานด้านนอกที่เป็นฟันตรงนี้นะครับ ส่วนงานด้านในเนี่ยโอกาสเสียหายของช่างเนี่ยนะครับ ของช่างที่เราทำงานอยู่เนี่ย เสียหายโอกาสยากนะครับ เพราะว่า กัดงานแบบนี้นี่ทำงานคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ ก็ มันก็จะมีอยู่สองสองส่วนก็คือกัดด้านนอกกัดด้านในกัดด้านนอกนี่โอกาสเสียมาก โอกาส กัดด้านใน ตรงนี้โอกาสเสียแทบไม่มีเลยนะครับ ในการทำงานเนี่ย เราก็ต้องวางแผนทำอย่างนี้นะครับ ก็คือเราควรจะทำงานด้านนอกก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสเสียได้นะครับ พอเสียปุ๊บแล้วมันแก้ไขไม่ได้เราก็ ต้องทิ้งมันไป นะครับ แต่ถ้ามันไม่เสียเรามาทำงานด้านในก็สามารถชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะผ่าน เอาไปสู่มือลูกค้าได้ แต่ถ้าเราวางแผนกลับทางกันนะครับ วางแผนสลับกัน โดยเรามาทำงานด้านในก่อน ซึ่ง ยังไงกัดผ่านแน่นอน ไม่มีความ เสียหายแน่ๆ แต่พอทำข้างใน ถ้าทำข้างในก่อนเสร็จ แล้วค่อยมาทำด้านนอกนะครับ แล้วมันอกแล้วมันมีความ เสียหายได้ มีโอกาสเสียได้เนี่ย นะครับ เท่ากับแล้วถ้าชิ้นงานนั้นผ่านก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ผ่านนะครับ มีโอกาสเสียได้เนี่ย ชิ้นงานนี้ต้องถูกทิ้งไป แต่ว่ามันเราทำเท่ากับทำเราทำงานด้านในเนี่ยฟรีไปแล้ว นะครับ เพราะนั้นก็เลยในครั้งนี้ก็เลย ยกตัวอย่างงานของช่างตัวนี้ขึ้นมาให้ กับแฟนเพจได้ได้เห็นกันนะครับ เผื่อเอาไปประยุกต์ในการวางแผนงานกันได้นะครับ ว่าทำงานตรงไหนก่อนตรงไหนหลังเนี่ยมันจะคุ้มกว่ากันนะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับทำงานด้านนอกก่อน นะครับ จะดีกว่าทำงานด้านในก่อนนะครับ ถ้าทำงานด้านนอกเสียก็ ทิ้งไปเลยนะครับแต่ถ้าทำ ก็งานด้านในก่อนด้านในไม่เสีย มาเสียด้านนอกเท่ากับเสียชิ้นงานแล้วก็เสียเวลาในการทำด้านในไปด้วยนะครับก็ เอางานตัวนี้มา อะไรมาแบ่งปันนะครับประสบการณ์ที่ช่างเคยทำงานกันมานะครับว่าไอ้ ทำตรงไหนก่อนตรงไหนหลังถึงจะดีกว่ากันนี่ยกเป็นตัวอย่างให้กับแฟนเพจได้ดูเผื่อเอาไปใช้ไป วางแผนกันได้นะครับเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่ง มันเกิดที่ shop ของเราได้มันก็ มีโอกาสเกิด อะไรเกิดที่ shop ของ เพื่อนๆแฟนเพจท่านอื่นได้เช่นกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ